น้ำตาเกือบไหลบน เอ็ม อาร์ ที มันอบอุ่นหัวใจมาก มันซึ้งใจมากๆเลยอ่ะ ชอบมากนะคะเรื่องนี้มัมหมี่จ๋าหนูมาแบ๊วเรื่องนี้อ่านได้ทางแอปเขียวไลน์เว็บตูนนะคะ คือใน setting ของเรื่องนี้เนี่ยมนุษย์จะอยู่ร่วมกับมนุษย์ต่างดาวต่างๆด้วยนะ แล้วมนุษย์นะก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วไอ้เต้าโมริของเราเนี่ยน้องเป็นมนุษย์นะคะ เขาไปเจอน้องตอนที่แบบอยู่กับพวกสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้ก็เลยรับมาอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ด้วยความที่น้องอยู่กับสัตว์ป่าคือเมาคีลูกหมาป่าจริงๆนะเพราะหมาป่าเลี้ยงน้องมาจริงๆเออน้องก็แบบสื่อสารกับคนไม่ได้ แต่ก็มีน้องหัวส้มนะคอยมาช่วยมาดูแลมาเป็นเพื่อนมาแนะนำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยว่าเออจริงๆแล้วเด็กๆในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ยนะเขาจะมีแบบพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะ บางทีก็อาจจะส่งของขวัญมาส่งจดหมายมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวฉันเนี่ยไม่มีหรอกเพราะว่าฉันมีแม่แท้ๆของฉันอยู่แล้วเดี๋ยวแม่ฉันก็จะมารับฉัน แล้ววันหนึ่งเนี่ยตัวของน้องโมริก็ได้รับของขวัญจากผู้อุปถัมภ์นะคะ ได้รับจดหมายด้วยนะ จดหมายนี่ก็คือเขียนแบบสั้นมาก บางทีก็สวัสดีเจ้าก้อนกลมน่าเอ็นดู ได้รับดอกไม้สีฟ้ามาด้วย ซึ่งโมริเขาชอบจดหมายนั้นมากเลยนะคะ เขาก็แบบเก็บไว้กับตัวเหมือนกับว่าเออเขาก็ยังมีผู้อุปถัมภ์คนนี้เคียงข้าง ก็จะมีจังหวะหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนหัวส้มเนี่ยแม่มารับจริงๆนะ ที่แรกเหมือนถอดใจไปแล้ว แต่ว่ามารับจริง เออ กอดกันดีใจกันอบอุ่นมากนะคะ ตัวน้องโมริเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าตัวของผู้อุปถัมภ์ของเราอ่ะจะเป็นแม่ของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตัวน้องก็เลยตัดสินใจหนีออกจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจ้า ก็นั่งรถไฟขึ้นเหนือลงใต้ต่างๆนะคะ จนบังเอิญมาเจอกับไรเดอร์ ไรเดอร์เนี่ยเขาเป็นแบบทรงโจรประมาณหนึ่งอะนะ อาชญากรที่แบบเฮ้ยพวกในทะเลทรายเนี่ยเขาจะรู้จักเป็นอย่างดี มีความเจ้าเล่ห์หน่อยๆ ตัวเขาอะทำผิดกฎหมายข้อหนึ่งก็คือการสร้างพวกหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่แบบมีความคิดมีความรู้สึก นั่นก็คือ เอ ไอ เอ ตอนที่เจอกับโมริอะก็มาช่วยโมริไว้แหละ แต่ว่าทีแรกก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเอามันขายดีไหมน้าอะไรเงี้ยจะได้ตังค์สักกี่บาท แต่ว่าดันไปเห็นสัญลักษณ์บนผ้าคลุมกับข้าวของของโมรินะคะ ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของแฟร์ ถ้าให้พูดจริงๆมันมีความซับซ้อนเอาเป็นว่าแฟร์เป็นคนที่ใกล้ชิดกับตัวผู้พิพากษาของโลกใบนี้ก็แล้วกัน ซึ่งแบบไม่อยากเข้าไปยุ่งเลยเพราะว่าเป็นชนชั้นสูงเหลือเกินอะไรเงี้ย แต่ว่าพอดูไป เอ๊ะ เด็กคนนี้ก็ดูอ่อนแอแล้วข้าวของที่ใช้เนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของแฟร์อยู่ตลอดเลย หรือว่าถ้าเกิดฉันเอาเด็กคนนี้ไปคืน ฉันอาจจะได้ค่าตอบแทนรางวงรางวัลหรือเปล่า ไรเดอร์ก็เลยตัดสินใจ อ่ะโอเค พาโมริไปด้วยเลยก็แล้วกัน